สวัสดีครับ เรามาพบกันเป็น episode สองนะครับสำหรับการประชาสัมพันธ์งานประชุมวิชาการ SiCMPH ของศิริราชนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าปีอื่นๆ เพราะว่าเราจะเน้นเรื่องของนักศึกษาแพทย์นะครับ วันนี้เนี่ยผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ อาจารย์นายแพทย์ยอดยิ่งแดงประไพนะครับ
ครับ ครับ
มาให้ข้อมูลว่าทำไมการประชุมครั้งนี้ถึงให้ความสำคัญกับนักศึกษาแพทย์
ได้เลยครับอาจารย์สกีทาคือคือพี่มองอย่างนี้พี่มองว่าโลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมาก
ครับ ฮะ
แล้ว ปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่ที่ที่เข้ามาในในโลกเราเนี่ย
ฮะ
มันมันอาจจะไม่ได้แก้ได้ด้วยวิธีที่ ที่คนรุ่นเราใช้คนคนรุ่นเราเนอะเรารุ่นใกล้ๆกันเนาะคนรุ่นเราเนี่ยเคยเคยจัดการ
ฮะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพี่ว่ายิ่งยิ่ง early เท่าไหร่ที่เราเปิดโอกาสให้อนาคตน่ะ
ครับ
ก็คือก็คือน้องๆนักศึกษาแพทย์นะครับคืออนาคตของศิริราชอนาคตของประเทศไทยของโลกใบนี้ได้เข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
ได้เข้ามารู้จักบรรยากาศความเป็นวิชาการได้เข้ามาเห็นจริงๆพี่อยากจะมองว่าบางคนนะอาจจะรู้สึกโอ้โหประชุมวิชาการจะต้องมีแต่เรื่องตึงเครียดอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะได้มาเห็นบรรยากาศว่าเอออาจารย์มา
อืม ครับ
interact กันอย่างไรมาเห็นมาเห็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับที่เขาเรียนแล้วเอาไปใช้กับผู้ป่วยยังไงเอาไปวิจัยยังไงพี่ว่าพี่ว่าพี่ว่าตรงเนี้ยมันสำคัญมาก
ครับ ซึ่งจริงๆ ครับ ใช่ครับซึ่งจริงๆหัวข้อครั้งนี้เนี่ยก็จะมีความครอบคลุม
ใช่ใช่
นะครับ มีทั้งที่เป็นวิชาการแล้วก็ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวิชาการโดยตรงแต่ว่าเป็นสาระความรู้ที่มีประโยชน์นะครับ
ใช่ใช่
อย่างที่อาจารย์บอกมีเรื่องของงานวิจัย
พี่แอบไปดูพี่แอบไปเปิดดูตารางเขามาแล้วพี่ชอบมากเลยมีห้องหนึ่งอันนี้แอบเชียร์น้องๆนักศึกษาแพทย์นะครับ
ครับ ครับ
ถ้าใครสนใจเรื่องงานวิจัยมีห้องที่นำเสนอตั้งแต่โอ้โหจะเขียน manuscript อย่างไรจะเขียนบทความอย่างไร
อืม ครับ
จะเขียนขออนุมัติโครงการจากฝ่าย วิจริยธรรมต่างๆอันนั้นก็มีแล้วยังมีเรื่องที่เป็นยังมีเรื่องที่เป็นเรื่องการศึกษาสำหรับใครที่สนใจการศึกษาคนที่ชอบเรื่องทางการแพทย์ก็มีอะไรให้เลือกทุกวันเลยพี่แอบพี่แอบดูตารางเร็วๆเมื่อกี้นี้มีทั้งเรื่องทางอายุรศาสตร์
จริยธรรม ครับฮะ อืม ครับ
มีมีโรคทาง skin ด้วยถ้าใครสนใจ
ฮะ
มีทางเอ่อ surgical ทาง surgery ทาง orthopedics ก็มีไม่แน่ใจว่ามีทางทางสูตินรีแพทย์ไหมถ้าใคร
อ๋อมีแน่นอนครับ <laughs> ครับ
อ่าเนี่ยถ้าใครอยากรู้เนี่ยพี่ว่าโอ้มีเกือบทุกอย่างเลยแล้ว ได้ได้ประโยชน์แน่นอนได้ประโยชน์แน่นอนครับ
ครับผมฮะ ซึ่งจริงๆเนี่ยหัวข้อที่มีในเรื่องของการประชุมวิชาการเนี่ย
ครับ
มีทั้งที่เป็นหัวข้อที่ไม่ลึกจนเกินไปนะครับแล้วก็
อ่าใช่ใช่
หัวข้อที่ที่ค่อนข้างเป็นเฉพาะทางก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีมิติเยอะนะครับแล้วก็เนื่องจากว่า
ใช่ใช่ ใช่
มีหัวข้อที่เอ่อครอบคลุมค่อนข้างกว้างด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างเหมาะกับนักศึกษาแพทย์ถูกไหมครับ
พี่พี่ว่าเหมาะมากๆแล้วแอบแอบกระซิบนิดนึงอันนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ครับ
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนคือนอกจากที่ทางฝ่ายผู้จัดนะครับเขาเห็นความสำคัญแล้วเขามีมี track พิเศษมีห้องพิเศษนักศึกษาแพทย์เลยนะเขายังไปเคลียร์ตารางสอนให้น้องๆด้วยอ่ะคือน้องๆเนี่ยสามารถมาเข้าร่วมในใน
อืม
session นั้นๆโดยไม่ไปกระทบกับการเรียนนะ
ครับ
พี่ว่าคืออันนั้นจัดให้ขนาดนี้แล้วเนาะ
<laughs>
แล้วก็มีทุกอย่างให้ขนาดนี้แล้วอยากอยากให้อยากให้มามาสัมผัสบรรยากาศอ้อค่าสมัครฟรี
อ๋อ
ค่าสมัครฟรีด้วยแต่เฉพาะอันนี้อันนี้นิดนึงนะครับอันนี้เฉพาะนักศึกษาแพทย์ศิริราช
เฉพาะนักศึกษาแพทย์ศิริราชครับ
แต่ถ้าน้องๆเป็นนักศึกษาแพทย์ที่อื่นมาได้แต่แต่ตอนนี้ต้องเสีย
อาจจะต้องลงทะเบียนนิดนึงนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องมาเรียนศิริราชนี้แอบแอบขายของต้องมาเรียนศิริราชเนี่ยเรามีเรามี
<laughs>
เรามีเรามีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้แต่ว่ามีข้อแม้นิดนึงคือน้องอาจจะไม่ได้พวกของชำร่วยอะไรต่างๆแล้วก็อาจจะไม่ได้มีอาหารมื้อหลักให้
ครับ อืม ครับ
แต่โอ้แค่อาจารย์นึกออกไหมแค่บรรยากาศเนาะแล้วก็แค่เข้ามาในงานน่ะก็หมูก็คุมแล้วอ่ะมีป้ายน่าจะมีป้ายชื่อให้แล้วก็แล้วน้องก็จะเข้าไปในน้องจะเข้าห้องอื่นก็ได้แต่ว่าเนี่ยเรา
ครับเลือกเข้าได้ตามสบายเลยครับ
ถูกต้องเราอันนี้แอบบางทีเราเข้าเราฟังไม่รู้เรื่องหรือเราก็กลับมาห้องที่ห้องที่เขาจัดไว้สำหรับนักศึกษาแพทย์ได้อะไรเงี้ย
<laughs> เข้ามาสู่ safe zone ของเรา
ถูกต้องถูกต้องใช่
ครับผมฟังแล้วดูนักศึกษาแพทย์เนี่ยมี
ครับ
privilege มาก เดี๋ยวขอสรุป privilege ของนักศึกษาแพทย์
มาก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  ครับ
ศิริราชของงานประชุมนี้ให้ฟังนะครับ
อือหือ ครับ
อาจารย์บอกมีมี track พิเศษ
ถูกต้อง
อาจารย์อธิบาย track พิเศษนิดนึง
เนื้อหา อ่าเป็นหมายถึงว่าเนื้อหาใช่ไหมครับไอ้ธีม
ครับฮะ
คือ track พิเศษคือเขาคัดเลือกเนื้อหาที่ที่น่าจะเข้ากับระดับความรู้และสิ่งที่นักศึกษาแพทย์จะเอาไปใช้ได้จริงในการ
อืม ครับ
ทำในการเรียนและการปฏิบัติงานนะครับอันนั้นเป็นมีห้องหนึ่งเลยนะครับถ้าถ้าเข้าไปดูตารางเนาะจะมีอันนึงข้างบนจะเป็นว่า
ฮะ
basic น้องเข้าไปดูได้เลย
อ่าอยู่ห้องนั้นได้ยาวเลยครับผม
ใช่ ใช่ใช่
ลงทะเบียนฟรีก็คือไม่ต้องเสียค่าลงทะเบียนนะครับ
อ่าฮะ เข้าไปแล้วก็เข้าไปลงได้เลย
ฮะ
ตะกี้พี่เพิ่งพี่เพิ่งได้ข้อมูลมาว่าน้องสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์อันนี้นะครับแล้วก็คลิกตรงบุคลากรภายในเดี๋ยวตอนแรกดูเหมือนจะเสียตังค์เนอะแต่ในนั้นเดี๋ยวเขาจะ
อืม
automatic เขาจะ accept ให้ครับไม่ขาดเหรียญด้วย
ไม่ขาดเรียนด้วย
ใช่อันนี้อันนี้สำคัญมากแต่เชียร์นะคือรู้ว่ารู้ว่าในเวลานั้นน่ะน้องอาจจะเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้
<laughs> ครับ
แต่แต่อันนี้มันเป็นประสบการณ์พิเศษจริงๆมีปีละครั้งเอง
ฮะ
นะครับแล้วหัวข้อเนี่ยเขาเลือกมาให้อย่างดียังเชียร์ว่ามาร่วมอย่างน้อยก็มาร่วมในหัวข้อที่น้องสนใจอ่ะ
อืม
แล้วที่เหลือน้องบริหารจัดการเวลาแต่เราเราอยากเชียร์ให้มาให้มาดูบรรยากาศให้มาอยู่ด้วยกัน
ครับผม
ครับครับ
แล้วเรื่องของเอกสารประกอบการสอนอะไรอย่างนี้ เราก็มีให้นักศึกษาแพทย์ด้วยไหมครับ
พี่คิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นระบบออนไลน์น่าจะเพราะฉะนั้นน้องสามารถ
เป็นลักษณะเป็น ออนไลน์เป็น
access ได้แล้วก็
เหมือนอีบุ๊กงี้ใช่ไหมครับอืม
ถูกต้องถูกต้องใช่ครับเราต้องช่วยเราต้องช่วยกันประหยัดกระดาษ อ่า
เรียกว่าแบบว่าอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่จริงๆอยากให้มากันนะครับ
คือแทบจะเนี่ยยกให้แล้วอะคือจัดให้ทุกอย่างแล้วอยากให้มาแต่พอคุ้มค่าคุ้มค่าจริงๆพี่อยากจะบอกอย่างนึงนะว่าสมัยสมัยพี่กับอาจารย์สกีทาเป็นนักเรียนน่ะเราไม่ได้มีโอกาสอะไรอย่างนี้นะ
<laughs> ครับ
เราเรียนอย่างเดียวก็หมดแล้วแล้วก็เราก็ถ้าเวลานั้นจะไปดูอะไรอย่างเงี้ยต่างประเทศอย่างเงี้ยโอ้โหเสียค่า
ใช่ก็ต้องลงทะเบียนสมัครเอง
ค่าสมัครเป็น หมื่นเลยนะ
ครับ
เนี่ยอันนี้คืออย่างน้อยน้องได้สัมผัสอะไรที่เป็นระดับอินเตอร์มีห้องที่เป็นภาษาอังกฤษด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
มา เอาเป็นว่าให้ขนาดนี้แล้วมาเถอะ
<laughs> จริงๆอาจารย์อาจารย์
มา
hard sell ขนาดนี้แล้วเลยแบบว่าสุดท้ายเลยไม่รู้จะให้อาจารย์ฝากอะไรดีแต่ว่าอยากให้อาจารย์
สุดๆค่ะ อ่ะ
ฝากอะไรถึงนักศึกษาแพทย์นิดนึงครับว่า
อืม
เชิญชวนน้องมาลงทะเบียนมาสมัครกันครับผมอ่ะ
โอเค อยากจะฝากถึงนักศึกษาทุกคนเลยนะครับพี่ฝากตั้งแต่น่าจะเขาจัดให้เฉพาะตอนนี้คือสอง สาม สี่เลยนะครับแล้วก็ถ้าปีอื่นๆถ้าไม่ได้ไม่ได้ไปขัดกับตารางเรียนน้องก็ก็มาได้นะครับ
เข้ามาได้ครับ
อาจารย์เขาได้เลือกเนื้อหาที่เหมาะสมให้กับทุกระดับหลากหลายจริงๆพี่อยากพี่พี่เชียร์นะอย่างน้อยกดเข้าไปดูไปดู agenda ไปดูหัวข้อเรื่องพี่เชื่อว่าจะต้องมีเรื่องที่น้องๆเนี่ยอยากจะเข้าไปดูหรือสนใจแน่นอน เรายังไม่ได้พูดกันด้วยว่าแล้วน้องยังเจอเขาเรียกว่าอะไรเป็นไอดอลเป็นเซเลบริตี้ของแต่ละ topic อีกน้อง่จะได้กระทบไหล่คนดังอาจารย์หลายๆคนที่
ใช แต่สมัยก่อนเขาเรียกเจ้าพ่อเจ้าแม่ครับ
ใช่ เดี๋ยวนี้ก็ว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่อะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
เจ้าพ่อเจ้าแม่ครับ
น้องจะได้น้องจะได้พบกับอาจารย์ที่บางทีน้องเคยได้ยินชื่อแล้วอยู่ในชีตหรือว่าเป็นชื่อหนังสือที่น้องอ่านอย่างเงี้ยครับโอ้น้องจะได้มีโอกาสพูดคุยแล้วพี่ว่ามันจะมันจะช่วยทั้งสร้าง
อืม
inspiration ใครอยากทำวิจัย
อืมอันนี้สำคัญครับ
อาจจะเจออาจารย์ที่เดี๋ยวรับน้องไปทำวิจัยก็ได้ใครอยากจะเรียนต่ออะไรน้องอาจจะได้รู้จักกับอาจารย์แล้วแล้วอาจจะได้มี
ครับ ครับ
connection ที่น้องไป elective ไปอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นมีประโยชน์มากนะครับถ้าจัดการเวลาได้เรามาเจอกันที่งานประชุมของศิริราชครั้งนี้ครับ
ฮะ ครับผม
ค่ะ
นับว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับที่น้องๆนักศึกษานักศึกษาแพทย์เนี่ยจะได้ engage เข้ามาในสิ่งแวดล้อมที่ให้แรงบันดาลใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
ถ้าคุณเป็นนักศึกษาแพทย์ศิริราชงานประชุมนี้เป็นสำหรับคุณครับ